สวัสดีชาว Dutch Charit ทุกท่านนะฮะ วันนี้เรายังอยู่กันที่สิงคโปร์นะคะก็ในที่สุดได้มาเห็นกับตาตัวเองแล้วว่าประเทศนี้เนี่ยมันสะอาดมัน modern มัน clean จริงอย่างที่สมคำล่ำลือจริงๆนะฮะ แต่ว่าเราเนี่ยจะมาพูดถึงสิงคโปร์ในฐานะของคนที่อยู่เนเธอร์แลนด์เนาะแล้วมันมองกลับมาที่สิงคโปร์เนี่ยคือเราอ่ะไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างว่ามันแบบว่ามันสะอาดหรือว่ามัน modern มัน organize มัน clean อะไรขนาดนั้นนะฮะเมื่อเทียบกับที่เราอยู่ที่เนเธอร์แลนด์เนาะแต่ว่าก็เข้าใจได้ว่าทำไมเพื่อนๆคนไทยหลายๆ คนของเราเนี่ยถึงบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยมันเป็นประเทศที่แบบ perfect มัน clean ทุกอย่างมัน man-made จนกระทั่งมันแบบว่ามัน perfect เกินไปอะทุกคน ก็จริงๆแล้วก็เข้าใจมุมมองของเพื่อนที่อยู่ที่ไทยนะฮะ แต่เอาเป็นว่ามาสิงคโปร์แล้วสรุปว่าชอบหรือเปล่าก็ชอบนะทุกคน เพราะว่ามันมีไลฟ์สไตล์แบบว่าเก๋ๆให้เราได้ทำเยอะ อย่างเช่นแบบว่า dining บน rooftop บน Marina Bay Sands มองลงไปที่ Gardens by the Bay อะไรเงี้ยเป็นต้นนะฮะ ซึ่งเขาก็ทำถึงจริงๆทุกคนอย่างเช่น Garden by the Bay แล้วก็แบบว่า สิงคโปร์ Sky Tree ตรงเนี้ยนะ คือแบบทำสวยจริง หรือว่าจะเป็นแบบวิวที่มองออกไปจากตรง Marina Bay Sands เห็น skyline ของสิงคโปร์นะฮะ ก็ทำถึงอ่ะ คือแบบชอบแล้วก็แบบมัน international เนาะมันมีแบบว่านักธุรกิจมี entrepreneur มีใครจากหลาย ๆ ประเทศมารวมตัวกัน แล้วก็ในสวนหรือใน part ที่เป็นแบบ garden อะไรเงี้ย คือชีก็ทำดีมากอย่างเช่นตอนนี้นะฮะ เรามาเดินกันที่ Gardens by the Bay ตอนประมาณแบบเที่ยงคืนกว่าแล้วอะก็ยังสวยนะทุกคน อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ